ก็โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมฟีโชในเกม ROV นะครับผม ก็ได้ครับผมก็ได้กลับมาทำ YouTube แล้วนะ อาจารย์นะ โอเคฉลองการกลับมาผมก็จะไปลงแรงสักตา ไป โซโล่เลย ไม่ ก็ไม่ต้องเอะใจว่าทำไมมันแปลกๆนี้ก็ อันนี้มันใช้ อันนี้น่าจะเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่านะ ก็เลยแบบปรับพวก frame rate สูงไม่ได้ แย่งกลางกูอีกอ๋อโอเคครับ <laughs> โอเคไปเรียนนี่ก็ได้ไปเรียนได้ก็ได้ ฟอนเล่นสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ย เออ <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้ย เอาทอนไป เอาสุบสุบสุบดีกว่าทอนน่าจะไหวอยู่ แย่ง ฟอร์เรนเราใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวคอมโบไอ้นี่มาแม่งเลย <laughs> เอาตัวอะไรดี โอ้โหอาญา ก็ต้องเลือกใช่ไหมเนี่ย ตัวอะไรดีวะ เล่นแล้วกันไปตัวตึง เดี๋ยวปรับเป็นฟิกเอาฟิกมา ทอนมาแล้ว ทอนมาแล้วว่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ อันนี้ใครไม่ใช่ดีเลี้ยวมา มาถึงอัพดาวกระจายก่อนไป เอาไม่ไปวะ ไอ้เหี้ยเอาโอ้โหอะไรเนี่ย เกก็อัปเดตแพทใหม่อ่ะเนาะก็ไม่ได้ลงคลิปซะนานเลย <laughs> กี่เดือนหรือกี่ปีนะไม่ถึงปีหรอกน่าจะประมาณ กี่เดือน ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> อ่ะก็ชวนกันกลับมาละกัน อ๋อ ซี่ก็มาซี่ ไม่เคลียร์คีย์ไวจังวะ ขอดูแล้วขึ้น โอ้ยโอ้ย โอ้ยตอนนี้แม่งเจอตึงไปเหี้ย <laughs> ไม่ได้เพิ่งตาแรกเลยอะ ตาแรกก็ตึงแล้วว่ะ โอเคเดี๋ยวมาไปกัน เฮ้ยเร็วมาแม่งเปลี่ยนจัดจัดมารู้โอ้ไม่ต้องเรียน เอาเดี๋ยวจ่ายเพิ่มกัน โป๊ะโดนเขาให้ เฮ้ยวีล่าเราเอาเรื่อง แมป เนี่ยสเต็ปไอ้น้อง <laughs> โอ้สเต็ปไอ้เหี้ยจะตายแล้วเนี่ย ปัดดาวกระจายเงี้ยว มีกล้าไปปะ เว้ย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  เอ้ยตายไม่โดนมาแล้วโอ้ตะกัดก็มาด้วยไอ้เหี้ยจริง ไอ้เหี้ยกูจะโดนตาฆ่าตายแต่ขาป้อมไหมเนี่ย โอเคโอเค ไอ้มาไปไหนวะสมภูมิแน่เลยเฮ้ยโอ้มันเอาดาร์ก อ้าวขอโทษขอโทษ โอ้ขอโทษเพื่อนกูขอโทษเพื่อน ลิงเอาลิงไม่อยู่ไอ้เหี้ยโอ้ยลิงอยู่ได้เนี่ย2 1โอเคมันไม่สู้มันไม่สู้ เราก็ <laughs> เราก็กลัวตาย <laughs> กลับมาแล้วกัน เฮ้ยเอาหลุดพุ่มไป จะตอนจะดักพุ่มสักหน่อย ป่าป่าป่าดูเชิงดูเชิงดูชงดูเชิงไอ้เหี้ยดูชงอะไรเหี้ย อะไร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 เรา จะเอาช้า ไม่ต้องมาเนียนไอ้เหี้ยกูเห็น อุ้ย <laughs> สกัดสกัดโดนไล่ ไอ้มังกรเล็กกันได้เปล่าวะ มังกรเล็กมังกรเล็กโอเคไม่เอา เฮ้ยไม่โดนไงสเต็ป <laughs> อุ้ย ไอ้เหี้ย skill นี้กูแม่งชอบตกใจว่ะ เฮ้ยโอ้สไลด์ผิด อะไรอะไรอะไร อะไรเราอะไรเรา พี่แบบพิวไอ้น้อง เฮ้ยไม่ <laughs> วีลาก็โดนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเลล่านี่เอาเรื่องจัดกูที่แม่งเล่นยาอะไรเนี่ยโอ้ มาเดี๋ยวไปแท็กกันแป๊บนึง โอ้โหอยู่กันเป็นกระบวนกันนะ ขอตั้งหน่อยเพื่อน มาช่วยกูหน่อยเฮ้ยเอา5 นาทีแล้วเหรอ เฮ้ยมันจะตายแล้ว โอ้ไม่ทัน ชิบหาย เอื้อ แย่งไม่ทันโถ่ยนิดเดียวเอง โตโร่โตโร่เอ้ยเจอโตโร่เร็ววิ เออเป็นชื่อแล้วไบโอเออไบโอ กูจะพูดเป็นลิซ่าแล้ว เอาไว้พวกเยี่ยมจริงๆว้าดาวใจกูก็ยังไม่โดนเศร้าอ่ะ ใจเย็นไบโอ สกัดกูมาแล้ว มาดิ ก็มาดิก็มาดิเอ้ยกลายเป็นไก่กลายเป็นไก่เฮ้ยเฮ้ยเป็นไก่เฮ้ย สลิมสลิมแม่งเกินสลิมแม่งเกินสลิมเอาเกินสลิมตึงเกินนะ แหมอยู่ดีสไลด์เข้ามาตกใจมันสลิมโอ้โห ไปโอช่วยเต็มไปก่อนนะเพื่อน <laughs> ขอเอาเวทป่ามาก่อน <laughs> ช่วงนี้ตังค์ไม่ค่อยมีโดนกดใช่ไหมเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยกลับเพื่อนกลับเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวมึงได้ตายจริงไอ้เหี้ย นี่เด้งโดนด้วยแม่งโคตรเทพ เดี๋ยวรอให้ ไม่ต้องรอบวกเลย มา สกัดแล้วไงอ่ะเฮ้ยเราก่อนขาสั้นตามไม่ทัน เสยโดนไปหนึ่งตัวโอ้ย โอ้ยกลายเป็นไก่ เอ้า อ้าวแล้วกูลายต่อไป แล้วกูลายต่อไป <laughs> แล้วกูลายต่อไป <laughs> มาดิสู้ปอมปะล่ะ ไปโอ้ยช่วยมา มากูมี ulti แล้วกูมี ulti double ulti เออ อุ้ย ถอยไอ้เหี้ยมึงได้ตายจริง <laughs> นะเดี๋ยวเราฉายแววอะ ก่อนฉายแววกูกลับบ้านเติมแล้วก่อนเดี๋ยวจะตาย <laughs> ตีดิไวโอโหไวโอเม็ดเดียว <laughs> นัดเดียวก็ระเบิดแล้วเฮ้ยเหี้ยตกใจหมดโอ้ ไม่เอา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  โอ้ยเจ็บเจ็บ อุ้ยเชี่ยมันรู้ เอาไม่ดีเอาไม่ดีเอาไม่ดีเฮ้ยเกือบตายจริงไหมล่ะการล่างเพื่อน <laughs> เพิ่งมาเติมได้กลับไปอีกแล้วอยู่ตัวคนเดียวเรียบร้อย เอามังกรดีกว่าเพื่อนเพื่อน แปะ <laughs> กับแย่ง กับแย่งไม่ทันเอ้ยกับแย่งได้เออ เจ็บเจ็บเจ็บ เพื่อนกูมาช่วยแล้วโอ๊ยกูเนี่ยจะตายเกือบตาย เพื่อนกูขอโทษ <laughs> กูกาก กูกาก กูกากทำไงได้ <laughs> โอ้ยโอ้ยกูจะตายเองเนี่ย เอ้ยมานี่ก่อนลิงเออ โอ้กลับบ้านอีกแก โอ้ <laughs> ไม่ได้เล่นแล้วไอ้เหี้ยกูแม่งกลับบ้านอย่างเดียว อยู่บ่ออย่างเดียว ไวโอไวโอใจเย็นนะไวโอ โดนชุดเดียวตายแล้วเพื่อน <laughs> ไปช่วยลิงก่อนดีกว่า ลิงไปทัศกันนะผมจังหวะนี้โอ้โหลิงกลายเป็นไก่ ไปพระเอกกำลังไปช่วยละ เฮ้ย อย่างงี้มันต้องโลโลโลโอ้โห ไม่มาเว้ย มันน่าจะไปกลับไปกลาง นี่มันวิ่งเล่นอยู่ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยมันเอากู เฮ้ยมันใจเย็น โอ้ my lord ขอเลือดคืนหน่อยละกันขอเลือดคืนหน่อยละกันเจาะ ขอเลือดคืนหน่อยละกันไม่ได้เลือดคืนกูกลับบ่อยแล้ว แล้วก่อน โตโร่ไปช่วยแล้วไปหนึ่งของมังกรก่อน เพื่อนเพื่อนยังไม่ต้องสนใจ เอามังกรก่อน ไม่ เอามังกรแล้ว เฮ้ย อย่าบวกกันสิ อย่าลากมาเพื่อน มาเด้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 เอาเปล่าเอาเปล่าสลีปเอาเปล่า ป๊าบนี่แตก แตก เสียงเป็นไรเสียงเป็นไรเสียงเป็นไรเด็กกูเนี่ย รอก่อนพวก มาแล้วโอ้ยเชี่ยตกใจ ไม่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  โอ้กลับบ้านอีกแล้ว กลับบ้านอีกแล้วฮะ ตกใจเสียงเดียวมาไอ้โอ้โหแบบแป๊กโอ้ยตกใจ แล้วไอ้เราเรียกว่ามันชาร์จอะไรมันวะ กำลังไปกำลังไปกำลังไป โอเคอยู่กับกูกันเป็นกลุ่มแล้วเว้ย มากันเป็นแก๊งแก๊ง ใครมันโดนหนีมาเมื่อกี้กูเห็นสลิม กูต้องไปล้วงอาที่กูต้องไปล้วง เฮ้ยไม่ได้ ต้องโอเคกับเพื่อนมาก ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวใจเย็นเดี๋ยวกัด3 2 1ไอ้ไม่ทัน ตายหมดไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยเคยเปิดไหมวะ เอาไปโออะ มาตรงกลางแตกเฮ้ยเกิดทันเกิดทันกันได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ที่แบบบอกไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่อะ ต้องไหวดิ เรือแม่งตึงเกิน เอาละวะน้ำลดต่อพุด น้ำลดต่อพดไม่ใช่ <laughs> อะไรเนี่ย ไบโอไปไบโอไป เอ้ยไบโอโดนยก อ๋อได้เลย ตายเฉยได้ไง เอ้ยวีด้า ใจเย็นสิยืนนี่อย่างนั้นใจคอไม่ดีเลย พระเอกมาช่วยแล้วใครบ่นอะไรวะ <laughs> เสยสักทีโอ้ยช่างมันปล่อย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 ไปปล่อยไป ปล่อยมันเกิดปล่อยมันเกิดนะ <laughs> เมื่อกี้เห็นแล้วมะไปไปไปไหนวะเอ้า ไปเช่วยตัวลง <laughs> เช่วยตัวลงกูจะตายแล้ว เฮ้ยพวกกูมาแล้วเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ระวังกูมาเป็นแก๊งแก๊ง ตอนนี้เราสองแล้ว ป่าป่าป่า เอ้ยไม่เอาไอ้เหี้ย นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยกันที่กดไม่ติดโอ้ เพิ่งกดติดติดตอนกูตายเยี่ยมจริงๆไอ้กูแพ้แล้วเนี่ย เหี้ยเข็ม กูแล้ว ไอ้นี่คืออะไรวะ อ๋อล่าแบบแม่กูกดดูไม่ได้ เฮ้ยเฮียกูเพิ่งกลับมาแม่งอะไรเนี่ย ความหวังคือกูสินะ กันก่อนโว้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่โดน <laughs> ติด เนี่ย ไอ้ เปิดไปคลิปแรกของช่องนี้แม่งก็ ยับเยินอีก เออเศร้าใจ โอ้โห กูจะเลิกเล่นไอ้ลี่ก็มาเนี่ยไปเลิกเล่นแม่งเลยไอ้เหี้ย ไปแยกย้าย